Our world is worth fighting for. We can do it together.
5, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming. Stop the payload.
อืม อืม โอ้ god เฮ้ยอย่าเข้ามา อืมหมาเห่าอะไร ไม่รู้
แม่งแอบอยู่ในบ้านเฮีย
ฟาร่าจะตายแล้ว
เออดิก็เนี่ยพิจิตรโดนพิจิตรอยู่เนี่ย
หน้าบ้านเราแถวนี้แหละก็ไอหมาตัวเล็กมั้ง
The payload has reached the checkpoint.
ใครมาวะ
เออพูดได้แล้ว
โอ้ย
เละเทะเละ
โอ้ยฆ่ากูที
ไม่ร้องดิวะ
ได้ยินเสียงโคตรนาน
เฮ้ย ไรฮัทอยู่ข้างในนี่ ไรฮัทอยู่นี่ไรฮัทอยู่นี่
มันมาแบบ
โอ้โหมันหิวอ่ะ
มันเดินไปทั่วเลยวะ
เฮ้ยอย่าไปอยู่ตรงไว้สิครับ
มึงอะ
เรียบร้อย
โอ้ย
ทำไมมัน
ไหลวะ
ดุดันจังวะ
ยึดมาแล้วซอมบ้า
กูได้หิวแล้วกูได้หิวแล้ว โอ้ย จังแรดลง
เฮ้ยไปเก็บยานก่อนไหมพวกเลือดครึ่งหลอด
โอ้ย
โอ้ไม่มีใครตายเลย
โอ้แฮกไลฮาร์ดไม่ทันไงไม่ให้สัญญาณเรียบร้อย ถ้าแฮกไลฮาร์ดไลฮาร์ดน่าจะตายอยู่
ไม่ตายอ่ะ เล่นไม่เป็นอ่ะ
ไม่เป็นด้วย
ที่มีพัดหมัดอะไรอย่างเงี้ยแบบ ขี้ตุ๋ยไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
รอท็อปย้อนใหม่ดีกว่า
เออท็อปย้อนใหม่น่าจะ OP อยู่ อย่างมัน
โอ้ย
จะยืนโง่ๆไม่ได้เลย
นะฮะแพ็คโลไปแล้ว
มันมาอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อน
มาอีกแล้ว
เสียงเหมือนไอ้ปอน
โอ้ย
โอ้ยมันอ๋อไม่มีเก็บ
ไอ้ปอนนี่หว่า
อ๋อ
ฝากช่วยข้าพเจ้าที
หนีไปสัตว์
หนีแล้วโอ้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 
โอ้ยไอ้สัตว์
โอ้ยขี้หันโสงหลัง
แฮกฮันโซแล้วโอเค
มึงแฮกมันเหรอ
แฮกมันสิครับคุณ บิกิต้าบิกิต้าตายบิกิต้า
เฮ้ยเฮียตีหาพ่อมึงเหรอ
ต้องช่วยกันลุมต้องช่วยกันลุมกระทืบ
เฮ้ยเฮ้ยฟาร่า ตายตาย
ไรฮะไรฮะจะตายนี่
โอ้ยตายแน่กู
เซนคูริตี้มาหาที่
โอ้เจ็บ
เอ้า เอ้า
ตรงที่เก็บยา เรียบร้อยมังกรพยองยังรอดอยู่
อ้าวชิบหายแล้วกู โอ้โหเหี้ยวิ่งไปไหนไม่ได้แต่
ทำไมไม่ได้ EMP วะโอ้เอ๊ะ
เซิร์ฟพ่อ
แม่
เอ้ยเอ้ยฮันโซมาเห็นกูโอ้ยเจ็บเจ็บ
เฮ้ยไม่ตายวะ
ตายแล้วข้างหลังใครวะ
ฟาร่าแฮกฟาร่าแฮก
เออโอวัตวนครับอยู่ไม่ไกลหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อย่างไกลอ่ะ ตอนนี้บอกเลย
ไอ้เหี้ยอะไรประเทศไทยไม่โคตรอ่อนเลยสัตว์
ก็ประเทศฝรั่งเขาเก่ง
อย่างเหี้ยอะไรเอาเราไปดีกว่า
เอาแฮกฟาร่าดีกว่าไหม ฟาร่าแฮกแล้ว
ไม่เข้าหรอก
ฟาร่าล่วงแล้วจ้าฆ่ามันสิฆ่ามัน
เดี๋ยวก่อนมึงอยู่คนเดียวเลยนะเดี๋ยว
อยู่คนเดียว
เรียบร้อยสัตว์
ยังอยู่
เอามา เออคอนซูมแม่งยัดไปดิ
Looking for me?
ไอ้ฮะกูไม่น่ารอด
อืม
ขอฮิวหน่อย เฮ้ยฟาร่าจะตายขออีกนิดนึงอีก
มีเอาเนี่ยเอา
หายแล้วชิบหาย
โอ้โหโอ้โห
เรียบร้อย
เละเทะฟาร่าจะตายเห็นแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย5 นาที
หมดว่ะเพื่อน เพื่อน เอาหวังของบ้านเมืองแล้วมึงอะเฮ้ยวิดีโอได้อยู่อะเอาไปคอนเทสต์ก่อน เออ EMP แล้ว
โอ้ย
บิกิต้าบิกิต้าโอเค ตายดิเออเฮ้ยแฮมอะไรแฮมอะไร
ลิงมาลิงมา
ทหารซ้ายมือ
เย้
โอ้ยช็อต
เฮ้ยขอฮิวหน่อยเอา
เรียบร้อยโดนช็อตแล้วจ้า
จังข้างบนจังข้างบน
ใครขอฮิวใครเป็นตัวฮิวอะ
โอ้โหกูขอฮิวให้มึงให้จะฮิวให้มึงอ่ะ
อ๋อเออใช่ใช่
ไอ้สัสล่วงเลยเหี้ย
โอ้ย
แหลกเลยทีนี้
จังมันอยู่
เอ๊ะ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 
จังล่างขวานี่
โอ้โห
¿Qué tal?
ทหารนี่ทหารหลังรถ
ไอ้เหี้ยเปลี่ยน
ออกแล้วอ่ะเออ มูฮัมหมัด
ลิงโดดมาลิงโดด
ไหนเอ่ย
โดดมาเอากูเลยนะโดดมาเอากูเลยนะ
มันมุดข้างล่างกันหมดเลยนี่
มันเกือบตายแล้ว
ไรแฮกไรแฮกไรแฮก ไรฮะจะตายอยู่แล้วแก
ชนมันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ลิงจะตายแล้วเออไอ้เหี้ยเข้ากระหม่อมไอ้สัตว์
เอากระหม่อม
โอ้ยโอ้ย
เอานี่เลยป่ะเอาดู
ควายแหละควายแหละ ควายอะไร
อันนี้นี่ไอ้สัตว์
หมูแฮมหมัดไอ้เหี้ย
หมูฮัดหมัด หมูฮัดหมัด
มูฮัดหมัด <laughs> อย่างมั่ว
เหี้ยพิมพ์อย่างผิดเลยหมูฮัดหมัดแปลว่าอะไรวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยมันแฮมคนเดียว
เอ้าแฮมโลด้วยนะ
โอ้ เปิดซ้าย
มาละเลิฟมาละ
มาแล้ว
ลวงไปสัตว์
ริปเปอร์ริปเปอร์
เฮ้ยวิจิตข้างหลังอ้าวดิจิตโดนแฮกแล้วยิงหัวยิงหัว
ยิงไม่โดนยิงโดนลำตัว
หลัง อะไรวะเนี่ย
ริปเปอร์
ตรงไหนแล้ววะ
อยู่ล่าง
ริปเปอร์จะตายแล้วระวัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขอฮิวหน่อย
โอ้ยโอ้ยโดนพิน
โอ้ย
โอ้ยยิงไม่ทัน
โอ้ยเหี้ยอะไร
พีเอ็มไปไหน
ฟาร่าน่ะฟาร่าจะตายแล้ว
หายแล้วฟาร่าฟาร่า
มีไอริสแหละรอ
ฟาร่าตาย ไอ้เหี้ยวะ
ปล่อยให้รถแม่งไหลมาที่นี่เองไอ้เหี้ย จะได้กันทีเดียว
มุดมามุดมันตัว ลิง
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย
โอ้ยฟาร่าไอ้เหี้ยโอ้ยเจ็บ โอ้ย
ฟาร่าหรือ
โอ้เนี่ยพ่อมึงเหรอ
โอ้ยมันมาแล้ว
โดนฟาร่าตอดอ่ะโอ้ยรถไหล
บอมีแฮกด้วยนะนี่ EMP บอมีนะ
มันมาเย็นๆ จะแฮมละ
จังแกตแฮก
เข้ามา
จังแกตเอ อ
จะตายแล้ว
ตายตาย
เออ
20 วิครับผม
เอาแม่งหน้าบ้านเลย
เป็นไปได้ไงวะเนี่ย
มันมาแล้ว
นี่อะไร
บอกแล้ว 5 นาทีแล้วไม่เข้าหรอก
ล่อมาดิล่อมา ล่อมาล่อมา
ไม่ต้องออกมาไอสัตว์
เออ
ไข่แหมมันอ่ะ
ข้างบน
เออ
ไปเลยไม่ต้องเล่นนี่เฮีย
อ่ะล่วงล่วงนกล่วงโอเค
สุดยอดเนี่ย Road to Overwatch World Cup
ปีไหนปีไหน
มามาครับไอ้สัส
ไป